กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับผม คลิปนี้นะครับใครที่มีในส่วนของเหรียญนี้นะครับผมก็ยินดีรับซื้อให้นะครับเหรียญละ แปดพัน นะครับสวยๆเป็นหมื่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดก่อน นะครับผม ก็สิบเหรียญนะครับ แลกทองคำได้สองบาทเลย นะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าน่าจะเป็นรัชกาลที่เก้า นะครับ มีข้อความในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดช ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับ จุดที่ทำให้เหรียญนี้แพงนะครับทุกคนจะต้องดูกันที่ด้านหลัง เมื่อคุณคลิกกลับมาดูที่ด้านหลังแล้วนะครับให้ทุกคนดูจุด สังเกตตามผม นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบสตางค์นะครับปีอะไรปีสองพันห้าร้อย ตราแผ่นดิน นะครับแล้วก็มีข้อความว่ารัฐบาลไทยที่สำคัญเลยนะครับเหรียญนี้นะครับจะมีทองเหลืองแล้วก็ทองแดง นะครับผมถ้าเป็นทองแดงเนี่ยราคาจะถูกนะครับเล่นกันหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นทองเหลืองนะครับเล่นกันหลักพันถึงหมื่นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญที่ท่านได้นำมาประเมินราคาณเบื้องต้น สาเหตุที่ทำให้เหรียญนี้แพงนะครับให้ทุกคนดูตรงเลขหนึ่งตรงนี้ จุดหลักเลยนะครับที่ทำให้เหรียญแพงนะครับ ก็คือนะครับเลขหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มีหางขีดไม้อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เออปกติแล้วนะครับจะไม่มีหางนะครับมันจะมีบล็อกเขาเรียกกันว่าบล็อกหางสั้นแล้วก็หางยาวนะครับผม หางสั้นแล้วก็หางยาวบล็อกหางยาวแบบเนี้ยที่ผมขึ้นโชว์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูเนี่ย เป็นบล็อกที่มีราคาแพง นะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะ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 ข้างต้นคลิป ก็คือนะครับมีการรับซื้อมีการเล่นหากัน ราวๆอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่น เนาะ เนี่ยดูแค่นี้เอง ดูแค่นี้เลย แค่นี้ สาเหตุที่ทำให้มันแพงเพราะว่ามันผลิตน้อยมันเป็นคนละบล็อกกับที่ผลิตเยอะนั่นเอง เออดูง่ายไหม แค่นี้นะครับดูง่ายเลยนะครับได้ตังค์แน่นอนถ้าคุณมีนะครับผมซึ่งมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากเนาะใครที่เก็บเหรียญสิบสตางค์ เก่าๆไว้ที่บ้านเยอะๆเนี่ยลองไปหยิบ มาดูตามผมได้เลยไม่จำเป็นต้องว่า ตรงนี้ชี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ชี้ตรงนี้ตรงไหนชี้ตรงไหน ไม่จำเป็นเลยดูจุดเดียวเลยจุดเดียวหรือจุดตรงนี้เลยที่ทำให้เหรียญมีราคา นะครับตามนี้เลย ส่วนใครที่ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อนอกจาก ไลน์แอดหน้าช่องนะครับให้ทุกคนนะครับ มาติดต่อที่เพจนี้ นะครับเดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาติดตามนิดนึงแล้วนะครับ นักสะสมเหรียญเก่านะครับทุกคน ทำเพจให้ทุกคนไว้ติดต่อแล้วนะครับ สามารถติดต่อที่เพจผมได้เลยนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครดูจบหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจบนะครับฝากกดติดตามในเพจด้วยนะก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ